ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะ มาอัปเดตข่าวให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงข่าวลือนี้บ้างนะคะ มีข่าวลือเยอะมากนะคะ ทั้งช่อง YouTube หรือหลายๆ ช่องหลายสื่อต่างๆพาดหัวข่าวเลยนะคะว่าใกล้หมดเราชนะรอบที่ 1 แล้วนะคะ เตรียมต่อเราชนะเพิ่ม 3,500 บาทได้อีก 3 เดือนเลย ซึ่งข่าวนี้จริงหรือมั่วนะคะ วันนี้ Mommy Tee News นำข่าวจริงมาเล่าให้ฟังแล้วนะคะ เนื้อหาข่าวเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยว่าสำหรับเราชนะในตอนนี้เหลือกี่รอบนะคะ แล้วรอบหน้าจะได้จริงไหมนะคะ เรามาตามข่าวกันค่ะ โครงการเราชนะนะคะมีเป้าหมายเพื่อเยียวยาผลกระทบของไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ ก็ได้เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ โดยผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะได้รับเยียวยางวดสุดท้ายในปลายเดือนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะเรามาเช็คตารางโอนเงินให้ชัวร์เพื่อวางแผนการใช้จ่ายจะดีกว่านะคะ ผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน 14 ล้านคนทั่วประเทศ จะได้รับวงเงินเยียวยาโควิด -19 จากโครงการเราชนะจำนวน 8 งวด งวดละ 675 บาทถึง 700 บาท ตามประเภทของผู้ถือบัตรนะคะ ก็คือกลุ่มที่ 1 คือผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทเนี่ยจะได้รับวงเงินเยียวยาเราชนะ 675 บาท ส่วนกลุ่มที่ 2 ที่มีรายได้จาก 30,000 ถึง 100,000 นะคะ จะได้รับวงเงินเยียวยา 700 บาท มีหลายๆ คนถาม Mommy Tee News มาเหมือนกันว่าทำไมบวกแล้ว 675 บาทหรือ 700 ก็ตาม บวกไปแล้วยังไงก็ไม่ได้ 7,000 ต้องเข้าใจอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เขาให้มาเพิ่มรวมไม่ได้ 7,000 แน่นอน แต่เขานับรวมเงิน 200 หรือ 300 ที่เราได้รับจากบัตรคนจนอยู่แล้ว เขานับรวมตัวนี้ด้วยนะคะ ถึงจะรวมเป็น 7,000 นะคะ ต้องเข้าใจตามนี้นะคะว่ารัฐเขานับรวมนะคะ เขาไม่ได้นับเพิ่มจากอันใหม่ให้เป็น 7,000 ไม่ใช่นะคะโดยวงเงินเราชนะจะเริ่มโอนเข้าบัตรคนจนนะคะงวดแรกวันที่ 5 งวดแรกเลยนะคะก็คือศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็โอนต่อเนื่องมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลยจนจะเป็นงวดสุดท้ายนะคะ ซึ่งงวดสุดท้ายก็คือวันที่ 26 มีนาคม 64 วันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายของเราชนะของบัตรคนจนแล้วนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะสามารถสะสมไปได้อย่าเพิ่งใช้ให้หมดนะคะสำหรับเงินเราชนะนะคะ สามารถสะสมไปได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 หลังจากนั้นก็จะตัดวงเงินทันทีหากใช้ไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ถือบัตรคนจนนะคะ จะต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีค่ะ และอย่าลืมใช้ให้หมดก่อนวันที่กำหนดด้วยนะคะ ซึ่งทีนี้นะคะเรามาพูดถึงประเด็นนี้นะคะ มีข่าวกันเยอะมากเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราชนะรอบหนึ่งหมดแล้วนะคะ รัฐจะเตรียมเจาะให้อีก 3 เดือนเดือนละ 3,500 บาทนะคะข่าวนี้พาดหัวกันเยอะมากทั้งข่าว YouTube นะคะ ซึ่งบางคนก็สับสนว่ามันจริงไม่จริงนะคะ Mommy Tee News มาอัปเดตข่าวให้อย่างนี้เลยนะคะ ว่าในตอนนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ทีมงานของท่านท่านบอกไว้เลยว่าสำหรับโครงการเราชนะเนี่ยตอนนี้นะคะพบการโกงกันก็เยอะมาก ในของร้านค้านะคะ เปิดให้บริการแลกเงินสด นะคะ ซึ่งทำให้รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อเยียวยาเราชนะได้อีกในตอนนี้แน่นอน เพราะต้องไปกวาดล้างนะคะ สิ่งที่ทำผิดสิ่งที่โกงต่างๆนะคะ จากการแลกเงินสดนะคะ ซึ่งเราชนะเบรกไว้ก่อน เพราะว่าไม่มั่นใจในงบประมาณว่าจะเพียงพอในการเยียวยาไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเราชนะที่บอกว่าจะต่ออีก 3 เดือนตอนนี้ณตอนนี้นะคะไม่เป็นความจริงนะคะ แต่ส่วนสิ่งที่เป็นความจริงก็คือคนละครึ่งเฟส3นะคะ นายกได้เปรยออกมาแล้ว แล้วก็ให้ทีมงานนะคะได้ออกไปช่วยหามาตรการแล้วในการที่จะเปิดคนละครึ่งเฟส3เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้แน่นอนคือคนละครึ่งเฟส3นะคะ ข่าวสำหรับข่าวที่บอกว่าเราชนะจะได้นั้นตอนนี้ไม่แน่นอนยังไม่มีนะคะ สิ่งที่มีคือคนละครึ่งเฟส3นะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ